ครับผมสวัสดีครับ ครับก็อยู่กับบ่าวพลคนสกลครับ อันนี้ก็ มาช่วยงานนะครับสีนิกนะครับ วิ่งหินลูกรังนะครับใส่ ไหลคอนกรีตนะครับ ก็มาทั้งหมดนะครับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็น น้องเขียวเหนียวซับนะครับ เจ้าม้าขาวนะครับเจ้าถุงเงิน นี่ก็เจ้าขุมทรัพย์นะครับ ที่กำลังใส่ดินก็เป็น เจ้าบ่อเงินนะครับ เจ โอ เจ็ด อี นะครับ เจ โอ เจ็ด อี เจ โอ ห้า ดี แล้วก็ หก เอช ดี นะครับ ต่อพามาดูครับมาเจอ รถขุดนะครับ Hidromek นะครับ Hidromek นะครับ Hidromek นะครับสองร้อย สองสามศูนย์นะครับ LC นะครับ ก็จัดว่าสวยนะครับสวย คนขับก็เอาประสบการณ์นะครับ บุ้งกีใหญ่นะครับ บุ้งกีนี่ หนึ่งจุดสอง คิวหรือเปล่าครับ โอ้เล็บหนาปึกเลยนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆครับ เสียงเครื่องนิ่ม เดี๋ยวจะพาขึ้นชม เครื่องนะครับถ้า เจ้าของเพิ่นให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ดูตรงนี้ไปก่อน โอ้สองตักนะครับ เดี๋ยวเอารถมาใส่หินก่อนนะครับ ครับดินก็เต็มรถแล้วนะครับ แล้วเราก็ กำลังออกจากบ่อครับ พื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ที่ยังมี ลูกรังนะครับ ก็จะ ให้เอาลูกรังนะครับออกนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่นะครับตรงนี้ เป็นนานะครับ ว่าเป็นที่สูงนะครับแล้วก็มี หินเยอะนะครับ ที่ก็ลาดเอียงไม่ สม่ำเสมอนะครับ ทำนาไม่ได้นะครับ ทำงานไม่ได้ก็เลย ให้เอา หินออกให้นะครับ มีที่ลงที่ไหนก็ให้มาเอานะครับเพราะว่า เขาจะให้ปรับนะครับทำเป็นนานะครับจะได้ ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดินตรงนี้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานตรงที่ โรงไหลคอนกรีตนะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นแล้วครับ ครับก็กำลังลงหินนะครับ ลูกรังนะครับ ไหลคอนกรีตนะครับ ของเสียนิกนะครับ เสียนิกเสียโต้งนะครับ วาลิสก่อสร้างนะครับ ก็เจ้าม้าขาวนะครับก็กำลัง ลงอยู่นะครับ คันข้างหน้าก็เป็นไอรอนแมนนะครับก็ ของเสียคอนโดครับ แล้วก็ต่อด้วย เจ้าถุงเงินนะครับของบ่าวพลนะครับ แล้วก็ต่อท้ายบ่าวพลด้วยเจ้าขุมทรัพย์นะครับ รอคิวนะครับรอคิว ระยะทางสองกิโลเมตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มาช่วยงานนะครับมาช่วยงานเสียนิกนะครับ อาจารย์ไก่นะครับ อาจารย์ไก่ก็ เป็นคน บอกนะครับคนเรียกมาช่วยนะครับ ว่า จะเร่งส่งงานนะครับ พอดีฝนตกนะครับ เจ้า ถุงทองก็ขุดดินไม่ได้นะครับ ก็เลย ได้มาลง หินลูกรังช่วยนะครับ พอดีอาจารย์ไก่ บอกมาช่วยก็เลย มีงานทำครับพอดีมีงานทำช่วงฝนตกพอดีครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ทาง ซีนิกนะครับวาลิสก่อสร้างนะครับ กับ วาลิสคอนกรีตนะครับ มีแท่นปูนด้วยนะครับวาลิสคอนกรีตนะครับ บริษัทแม่ก็เป็นวาลิสก่อสร้างนะครับ มี แผ่นมิกนะครับ มิก อ่าคอนกรีตนะครับมิกปูนนะครับ ทำ เป็นคอนกรีตสำเร็จด้วยนะครับ สะพานนะครับแล้วก็มี แผ่น แอดฟัสด้วยนะครับ แอดฟัสผสมเสร็จนะครับมีครบนะครับครบวงจรนะครับสำหรับ วาลิสก่อสร้างนะครับ ก็ขอบคุณที่ให้งานนะครับเราได้ทำนะครับในช่วง ฝนตกอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คง คงต้องจอดแล้วครับไม่มีงานทำนะครับช่วงฝน ถ้าเจ้าถุงทองขุดดินไม่ได้ก็ คงจอดนะครับ ถ้าไม่มีงาน ครับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาดูมาชมการทำงาน ของทีมงานรถดำเรานะครับ ก็สู้ไปนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ถ้า ไม่ทำก็ ไม่มีกินแล้วครับ หนี้สินมากมาย ก็ต้องทำต้องสู้แล้วครับ ครับวันนี้นะครับก็คง ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงขอจบคลิปนะครับ ไปพร้อมกับเจ้า ไอรอนแมนนะครับ หรือรถ ดำเสียคอนโดนะครับไว้เท่านี้ก่อน ครับก็คง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ